สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
Brown พี ดี อาร์ เวียดนาม
ริมฝั่งแม่น้ำโขงพร้อมกับบ้านไม้เก่าคาเฟ่ slow life และเที่ยวชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่มาถึงแล้วนะครับบันทึกภาพสวยๆนะครับ เก็บภาพประวัติศาสตร์ก่อนที่จะเริ่มต้นขบวนคาราวานในวันนี้ต้นนะครับจากจังหวัดเลยของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราจะเดินทางไปทั้งหมด ห้า จังหวัดด้วยกัน
ใช่แล้วครับ ซึ่งประกอบไปด้วยครับนะครับ
อ่า ในช่วงนี้นะคะมา
สำหรับ คาราวานนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวรถยนต์นะครับ
เขตพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงประกอบด้วยจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม มุกดาหาร และจังหวัดเลย ครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างประเทศ เครือข่ายชุมชนการท่องเที่ยว สื่อมวลชน บุคลากรภาครัฐ ในแต่ละจังหวัด
วทเลย ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเลย หรือกรรมการประชารัฐสามัคคีนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมด้วยคาราวาน นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความเคารพครับซึ่งวันนี้ ท่านผู้ว่าการจังหวัดเลยท่านชัยพจน์จรุนพงศ์ติดภารกิจสำคัญนะครับได้มอบหมายให้กระผมประยูร อรัญรุทครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมาเป็นประธานประธานแทนนะครับซึ่งผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการคาราวานรถยนต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามเส้นทางท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขงแวะชิมช็อปชมแหล่ง
ดังๆเลย
This marks the beginning of a powerful journey, one of cooperation and cultural connections along Mekong.
สวยงามอย่างยิ่งครับสำหรับบรรยากาศในวันนี้สำหรับพิธีเปิดคาราวานวันนี้ครับ เชิญด้วยความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นตลอดเส้นทางในวันนี้
ว่าเขาออกทางนั้นนะ
ครับ
อีกสักครู่หนึ่งเราจะให้สัญญาณเขาดาวไปพร้อมๆกันค่ะ
รถเขาจะเลี้ยวซ้ายนะ
คาราวานพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเชิญเลย
ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับเราจะปล่อยคาราวานพร้อมๆกันจะให้สัญญาณพร้อมกันครับเมื่อทุกท่าน ขอให้การเดินทางครั้งนี้นะครับเต็มไปด้วยมิตรภาพนะครับความประทับใจและประสบการณ์ใหม่ โชคดีเดินทางปลอดภัยมีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับทุกท่านนะครับ ร่วมเดินทางคาราวานครั้งนี้ขอให้มีความสุขครับ
ไม่ run ไม่ run number เลยเหรอ
สบายดี
ติดไว้ทำไมไม่รู้
สินเจ้าหนีฮาสินเจ้าสินเจ้า สินเจ้าสินเจ้าบายบาย See you see you โอเค bye bye สินเจ้า see you ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับขอบคุณไปยังท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเลยครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ดีๆวันนี้ครับขอบคุณไปยังแขกผู้เกียรติทุกท่านเช่นเดียวกันขอบคุณสื่อมวลชนครับพี่บิ๊กจากช่องสามพี่ดำรงจากเดลินิวส์นะครับพี่เขียวจากประชา